สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราชบุรีทุกคน สวัสดีนะคะ หนูนาเองนะคะ เพลงเมื่อกี้นะคะก็เป็นเพลงซาวด์แทร็กประกอบภาพยนตร์เรื่อง โอ้ยน่ารักจริงๆ ดูหรือยังคะ ชอบไหมคะ ชอบใครพระเอกหรือนางเอก โอ้ เอาใจไปเลยดีกว่า <laughs> น่ารักมากๆเลย ค่ะ เพลงเมื่อกี้นะคะก็เป็นเพลง cover มาจากวงเคลียร์นะคะ แต่ว่าหนูนามีอีกเพลงหนึ่งค่ะที่เป็นเพลงของหนูนาเองนะคะ ชื่อเพลงว่าอยากมีใครสักคนให้กอดค่ะ เอ๊ ช่วยกันร้องด้วยนะคะ จ้า ไหนสำลีที่ไหน ค่ะ ฟ้ามืดลงแล้ว ต้องอยู่บ้านเพียงคนเดียว หากตัวร้อนจะทำยังไง ไม่มีใครเลย ไม่มีใครห่วงใยไกลๆต้องเหงาจนไม่สบายอย่างนี้ ฝนก็ตกทั้งคืนฉันจะหลับได้ไง มันหนาว ไม่รู้จะทำอย่างไร อยากมีใคร สักคนให้กอดให้ฉันได้อุ่นใจไม่นอนหนาวไม่ต้องเปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากมีใคร ที่ห่วงฉันจริงๆไม่จากไปไหน เมื่อยามฉันไม่สบายก็คอยเฝ้าดูไม่เคยห่างไกล นอนกอดตัวเอง ต้องข่มใจไปคนเดียว หลับตาแล้วแต่ใจเรียกร้อง มีสักคนไหม ได้ยินเสียงหัวใจฉันร้องและเข้ามาเป็นเจ้าของใจฉัน ฝนก็ตกทั้งคืนฉันจะหลับได้ไง มันหนาว ไม่รู้จะทำอย่างไร อยากมีใค สักคนให้กอดให้ฉันได้อุ่นใจไม่นอนหนาวไม่ต้องเปล่าเปลี่ยวเกินไป อยากมีใคร ที่ห่วงฉันจริงๆไม่จากไปไหน เมื่อยามฉันไม่สบาย ก็คอยเฝ้าดูไม่เคยห่างไกล พร้อมกันนะคะอ่ะ อยากมีใคร โอ้เยี่ยมค่ะ อยากมีใคร ที่ห่วงฉันจริงๆไม่จากไปไหน เมื่อยามฉันไม่สบาย ก็คอยเฝ้าดูไม่เคยห่างไกล และคอยเข้าใจไม่ว่าวันไหน มันเปลี่ยน หัวใจ มันหลับไม่ลง มันหนาว มันหนาว หัวใจ ไม่ลง อยากมีสักคนไว้ก่อน คืนนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหนูนาด้วยนะครับเอาขอเสียงดังๆอีกครั้งให้กับหนูนาหนึ่งธิดา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเอา
อย่าเพิ่งไป
ไปไหน
คุยกันก่อนดิเออ รู้สึกดีมาก เพราะว่า
ครับ
เป็น Seed Lady กับเรามาแล้วด้วย
ครับ
นะฮะแล้ว เพลงนี้ฟังทีไรแล้วมีความสุขทุกที
โอ้ยจริงป่ะคะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆเคยฟังช่วง Love เปล่าเปิดตลอด
ฟังเปิดตลอดจริงๆนะคะ ก็เปิดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ
นะฮะถ้าเปิดอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวต้องมีซิงเกิลใหม่ได้แล้วนะ
ครับ
อ๋อได้เลยค่ะ
ครับผมนะครับเอางี้ดีกว่ามาถึงราชบุรีทั้งทีอยากให้หนูนาทักทายแฟนๆมั่นใจว่ามีทั้งแฟนคลับหนูนาแล้วก็ชาว
ค่ะ
SEED ที่ฟังกันอยู่ทั้งประเทศครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราชบุรีนะคะ ขอเสียงหน่อยได้ไหม โอ้ย ยังเบาไปอ่ะ ขอดังกว่านี้อีกได้ไหมคะ โอ้ โอ้ยถ้ารู้ว่าราชบุรีเนี่ย ทุกคนน่ารักขนาดนี้รู้งี้มาตั้งนานแล้วนะเนี่ย
โอ้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ผมนึกว่าผมเป็นเต๋อฉันทวิทย์
โอ้
เออ
เออ
เราจะรักกันได้ยังไงอ่ะยังไม่รู้จักกันด้วยซ้ำชื่อฉันคุณยังไม่รู้เลยอ่ะ
ใช่ เธอชื่ออะไรนะ <laughs> นะครับอ่ะนะครับ
เออ
หลังจากโอ้โหหนูนาเล่นกลมือโทนะครับ เรียกว่า